ก็มีคำถามเข้ามาเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก็เลยจะมา ทำคลิปตอบเป็นคำถามละกันคลิปนี้ ถามว่าอาจารย์จะมีวิธีไหนที่จะทำให้ฝึกตวัดข้อมือเก่งและเป็นเร็วอันนี้ไม่มีขั้นตอนการลัดนะครับ ก็คือต้องตัดให้ได้หลายๆหัว ตัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยว มันจะมีจุดหนึ่งที่เราอ๋อทำแบบนี้นี่เอง นะครับ มันจะมีจุดนี้ขึ้นมา อย่างเช่น ทรงนี้นะครับ ที่จริงจะตัดทรงตำรวจหรือนักเรียน ให้ช่างใหม่ตัดรองทรงต่ำ หรือตัดรองทรงกลาง แล้วก็ไปรองทรงสูง แล้วก็ไปไถทรงนักเรียนให้เขา นะครับ ก็คือหนึ่งหัวจะตัดได้ประมาณ 3-4 ทรง นะครับ เพราะว่าเป็นการฝึกตวัดข้อมือไง เพราะว่าเรา ฝึกตวัดข้อมือเราต้องหนึ่งหัวเราต้องใช้ให้ได้คุ้มค่า อันนี้ เป็นญาติเรายิ่งดีนะครับ เป็นญาติเรายิ่งดีเลย ถ้าเป็น คนที่เราไม่รู้จัก ก็อาจจะช้าเนาะ อันนี้เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ญาติเรา สำหรับช่างที่ออกหน่วยตัดนะครับ ถ้าไม่ใช่ญาติเราก็อาจจะตัดรองทรงสูง แล้วก็อาจจะไถนักเรียนเลย ได้อย่างน้อยก็ได้หนึ่งทรง แล้วก็มาทรงที่สองก็คือทรงนักเรียน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะฝึกตวัดข้อมือไงครับ นะครับ เพราะว่าเราจะฝึกตวัดข้อมือตัดด้านข้าง ข้อที่สองก็คือให้ช่างใหม่อย่ากำปัตเตอร์เลียนแน่นจนเกินไปนะครับ ไม่ต้องกลัวตกนะครับ ที่จริงมันไม่ตกง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ นี่ก็จับ ก็จะเป็นช่างใหม่ก็จะกำแน่นอยู่ดีเนาะลองหายใจลึกๆเข้าไปสัก3 ครั้งแล้วก็ว่าเอาวะ จะไม่จับจะไม่กำปัตเตอร์เลียนแน่นแล้วก็ลองดูถ้าอยู่ดีๆก็ ส่วนมากเราตัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะเผลอกำแน่นอีกพอนึกขึ้นมาได้แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายอีกนะ ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ผมว่าน่าจะได้ เดี๋ยวเราก็ ตัดไปอีกสักพักเดี๋ยวเราก็กำแน่นขึ้นมาเราจะรู้สึกเกร็งขึ้นมาในภายในร่างกายของเรา แล้วเราก็จะมองลงไปที่มือเราอุ้ยเอาอีกแล้วกำแน่นอีกแล้วนะครับ ปัญหาที่เราตวัดข้อมือไม่พลิ้วไหวก็คือเรากำปัตเตอร์เลียนแน่น ข้อที่2เราก็กังวลว่าจะตัดขึ้นสูงหรือเปล่าวะของลูกค้าจะตัดขึ้น เป็นขอบหรือเปล่าเป็นชั้นบันไดหรือเปล่าวันนี้ก็มีมาหมด อารมณ์มาพร้อมกันหมดเลยก็เลยทำให้เรา กำปัตเตอร์เลียนแน่นก็เกิดปัญหาในการที่ ตวัดข้อมือไม่ได้นะได้หรือก็อาจจะเป็นเกร็ง ก็อาจจะไม่พลิ้วไหวเหมือนช่างที่เขาเป็นแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้น หนึ่งหัว ถ้าเป็นญาติเรายิ่งดีให้ตัดรองทรงต่ำแล้วก็ไปรองทรงกลาง แล้วก็ไปรองทรงสูง แล้วก็ ไถทรงนักเรียน กรณีที่ลูกค้าหรือญาติเราจะตัดทรงนักเรียนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาบอกเขาเอารองทรงสูง <laughs> ไปตัดรองทรงต่ำ ไปตัดรองทรงกลางนะครับพอรองทรงสูงแล้วก็ไปไถนักเรียนให้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขา บางท่านก็ เขาจะตัดรองทรงสูงเข้าไปใส่นักเรียนเลยไม่ได้นะครับถ้าตัดรองทรงสูงอย่างน้อยเราก็ได้รองทรงต่ำ รองทรงกลางแล้วก็ไปรองทรงสูงแน่ก็ได้ทั้ง3ทรงเลยถ้าเขาเอารองทรงสูงนะ ถ้าเขาเอาทรงตำรวจหรือนักเรียนเราก็ได้3 ถึง 4ทรง ทรงที่4เราก็ได้เป็นทรงนักเรียนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเขาเอารองทรงกลางก็เราก็ตัดต่ำแล้วก็กลางเราก็ได้2ทรงนะครับก็ ฝึกตวัดข้อมือนะครับ เราเน้นฝึกตวัดข้อมือนะครับอันนั้น ก็ สำหรับท่านที่ออกหน่วยก็กับอาจารย์ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นไปออกหน่วยตัดตาม สถานีรถไฟหรือออกหน่วยตัดตามโรงเรียนหรือคนเยอะๆนะครับ อันนี้ถ้า ตัดเองนะครับถ้าตัดเองตามหมู่บ้าน แล้วตัดคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับ นานๆจะมีลูกค้านะครับนานๆจะมีคนบอกให้เราตัด ก็2 ถึง 3 วันค่อยได้ตัด1หัวหรืออาทิตย์หนึ่งได้ตัดหัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น1หัว พยายามให้ตัดให้ได้หลายๆทรง นะครับ ตัดให้ได้หลายๆทรงเพราะว่าเราจะฝึกตวัดข้อมือ อาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตัดไปเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกว่าโอ้ถ้าจะกว่าจะเป็นช่างได้มันต้องตัดเป็นร้อยๆหัวนะครับนั่นถ้าใครยังไม่ร้อยหัวนี่โอ้ ก็ยังไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วกันถ้ายังไม่ถึง100หัวนะครับเนาะมันต้องตัดบ่อยๆนะครับ ก็เหมือนเราทำอะไรแรกๆกันแหละก็ต้องทำอะไร ทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับก็จะรู้จุดเองว่าอ๋อที่จริงแล้วมัน เอ้ยมันแคงปัตเตอร์เลียนแบบนี้ก็ได้นี่ว่ามันถ่ายแบบนี้ยกต่ำยกสูง นะครับก็ จะเกิดไอเดียขึ้นมานะครับสำหรับตัดซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆนะ ก็หัวที่10 20อาจจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็อาจจะช้าบ้างก็ พยายามแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีวิธีลัดจริงๆแหละนะครับก็ อยากให้ พี่ๆได้สู้กันลองดูเนาะถ้าจะมาสายนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรที่เป็นง่ายจริงๆครับผมก็ว่าผมก็เป็นยากเหมือนกันแหละเนาะ สมัยนู้นสมัยที่ผมตัดก็ดูแต่เป็นแผ่นซีดีแล้วก็ ไม่ได้มามีโทรศัพท์ดู YouTube แบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ตัดซ้ำๆแล้วก็ ถ้าไม่ค่อยมีหัวหุ่น เวลาเราจะได้หัวหุ่นให้ตัดหนึ่งหัวให้ได้หลายๆทรง นะครับถ้าเป็นญาติเรายิ่งดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้ถ้าเป็นคนอื่นมันก็จะตัดนานไปเนาะ ถ้าไม่ใช่ญาติเราก็ให้ตัดสัก1-2ทรงก็ยังดีนะครับก่อนที่จะไปจบที่ทรงที่เขาบอก นะครับผม ก็สู้ๆกันครับก็ฝึกตวัดข้อมืออย่างที่ผมบอกเวลาเราตัดไปสักพักหนึ่งเราก็จะเผลอไปกำปัตเตอร์เลียนแน่นเกินไป นะครับมันก็จะทำให้เกร็งแล้วก็จะสั่น เวลาตวัดข้อมือก็จะไม่พลิ้วไหวเพราะว่าเรากำปัตเตอร์เลียนแน่นก็พยายามจำข้อนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม อ่ะสู้ๆแล้วกันนะครับพี่ๆครับ